ก็บีบน้ำจากบนผมลงมานี่คือน้ำที่ท่านหลั่งไว้ก็คือกรวดน้ำนั่นเอง
ก็คือการกรวดน้ำ
เติมชีวิตให้มีสุข ก้าวกับเราจะสดใส
นี่ข้างหลังเนี่ยท่านผู้ชมข้างหลังเนี่ยก็คือน้ำตกจำลองครับภูเขาจำลองนะครับ
ไม่ใช่ของจริงเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ก็เหมือนกับคฤหาสน์ของลิงเขาจะอยู่เต็มเลยเนี่ยอยู่บริเวณรอบๆเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ขอให้เราได้สานฝัน นำทางจะก้าวเดินมีสุขได้ทุกวันแค่เราเดินไปด้วยกัน
ยังมีอีกอย่างนึงนะครับท่านผู้ชมที่เมื่อมาที่วัดไก่แห่งนี้แล้วเนี่ยไม่ควรจะพลาดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นยางนาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยได้พระราชทานไว้ให้ปลูกทั่วประเทศของเราเลย อ่ะ
ไปต่อไปไหนอีก
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปช้อปปิ้งที่ตลาดแห่งหนึ่งยังไม่บอกว่าที่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งแม้พายุโหมแรงเท่าไร
ไปให้สุดทางฝัน กอดคอกันไว้ความสำเร็จกำลังเข้ามา
เติมชีวิตให้มี
ท่านผู้ชมคะตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่ตลาดชุมชนท่าตอจะไปช็อป
ท่าตอนี่ตรงนี้เป็นแหล่งโอท็อปสำคัญมากๆเลยนะครับ
ค่ะพี่
ตลาดขนาดใหญ่ริมถนนเลย
น้องง่ายเนี่ยมากันง่าย
นะครับมาง่ายๆเลยระหว่างอยุธยาถึงอ่างทองเนี่ยก็ถึงท่าตอก่อน
ๆใช่แล้วแล้วมีอะไรน่าช็อปคะ
และที่นี่นะครับมี สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นโอท็อปนะครับก็จะมีของตกแต่งบ้านบ้างนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ทางหัตถกรรมพื้นถิ่นแถวนี้นะครับซึ่งมีฝีมือถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศทีเดียวก็คือการแกะสลักด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางไม้นะครับ
อือหือ อื ม ค่ะพี่ อื
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศเลยอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าท่านผู้ชมว่ามีอะไรข้างในบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าในตลาด
ม ใช่อยากเข้าไปแล้วอยากเข้าไปแล้วไป
ไปดูกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับร้านแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชมกันก็คือร้านยายจันกระตายุ้ยร้านนี้ร้านดังมากเลยและที่ร้านนี้เนี่ยใครอยากจะเป็นเจ้าของนะมีตังมาก็ซื้อได้เลยครับเขายินดีที่จะ
ค่ะ เขาขายทุกชิ้นเหรอคะพี่
ให้ ขายทุกชิ้นครับผม
หรอพี่ซื้ออะไรให้หนูอ่ะ
ขายนะจ่ายเงินอย่ารักนะครับก็คงจะซื้อช้างให้นะฮะ
จริงป่ะตัวนี้เลยใช่ไหม
นะเราไปดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลยเดินดูกันดีกว่าเนาะ
เราจะสดใส อนาคตที่เปี่ยมสุขหนทาง
อยู่ไม่ไกลแค่เราเปิดใจให้กัน
ไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
ทั้งชีวิตจะสำเร็จ ขอให้เราได้สานฝัน นำทางเธอก้าวเดินมีสุขได้ทุกวันแค่เราเดินไปด้วยกัน กับ Nature Nova
เป็นไงบ้างงานโอท็อปนี่ของอยุธยานะฝีมือสุดยอดเลย
นี่ตื่นตาตื่นใจ พี่ราหู
เจ้าของร้านอยู่ปะเนี่ย
อมจันทร์
อยู่พอดีเลย
ครับ
สวัสดีครับพี่สมชายโอ้โห
พี่คะสวัสดีค่ะ
ไปไงมาวันไหน
นี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะแบบผมบอกกับพี่สมชายว่าจะมาถ่ายทำรายการกับพี่ต้องเป็นปีแล้วนะ
ครับผมโอ้ ครับผมครับครับครับ
ตัวก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยเพราะว่างานนี่แกเยอะมากทีเดียว
นะฮะไม่ค่อยอยู่
ใช่ไหมที่พี่เขาถือคือกำลังทำอยู่หรือ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี อันนี้กะลาครับ
ตอนนี้กำลังทำอยู่กำลังครับ
เปล่าคะ
นี่
เป็นรูปอะไรคะพี่
อันนี้เป็นเรียกพญาครุฑนะ
พญาครุฑสวยมากเลยพี่วิทย์
นี่เป็นรูปของพญาครุฑนี่นี่ท่านผู้ชมขอโทษนะ
สวยงามมากเลย
แสงเห็นแสงหน่อย ความละเอียดของเขาเนี่ยช่างที่นี่นี่ไม่ธรรมดานะ
พร้อมกับพวกเราพอดาวดวงนั้นมาจงฝ่าต่อไปให้ได้
ไม่มีท้อขอจงอดทน เพราะฝันนั้นอยู่ไม่ไกล
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วร้านกาแฟพี่วิทย์แวะทานก่อน
นี่เจอแล้วร้านกาแฟนะ กาแฟเย็นแก้วหนึ่ง
สอง
สองเลยนะ
ของน้องสุไม่มีน้ำตาลนะคะขอบอกขอทานกาแฟไม่มีน้ำตาลรักษาหุ่น
เอาแบบพิเศษเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวหุ่นไม่
สองแก้วเลยนะมันๆอร่อยอร่อยนะครับ
slender ใช่นี่ไง
กลิ่นหอมมากเลยร้านนี้
ใช่นี่ไงสูตรไม่มีน้ำตาลเซเรเน่ Coffee Slim ต้องทานแบบนี้สุภาพสตรี
เขาเรียกว่าท่านผู้ชมไปที่ไหนก็ตามนะครับก็ลองสั่งดูกันกาแฟ
ใช่
เซเลเน่นะครับสูตร Coffee Slim ทานแล้วก็ไม่อ้วนด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วหน้าไม่เหี่ยว
นี่กำลังชม จะทำให้อยู่นะครับ
ไปนั่งด้านในได้ไหมคะ
มานั่งข้างในอะไรแบบครับ
ไปทางฝัน กอดกันไว้ความสำเร็จ
เนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ได้ทานกาแฟอร่อยๆนะครับที่ตลาดท่าตอ
ใช่ไหม ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะครับ ถ้าท่านผู้ชมถ้าเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ริมถนนสายเอเชียเนี่ยก็ตลาดท่าตอนี่เลยเป็นโอท็อปนะครับที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีสินค้าที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าพลาดทีเดียวนะครับ
เวลา จะต้องมาที่
แล้วก็สำหรับวันนี้เนาะ
เวลาหมดแล้วอ่ะ
หมดลงแล้วพาท่านผู้ชมไปเที่ยว
ใช่
ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องคอยติดตามดูให้ดีนะครับ
เดี๋ยวจะมี อุ๊บไว้ก่อนใช่ไหมพี่วิทย์ยังพากันเที่ยวต่อนะคะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เรามาทานกาแฟก่อนดีไหม
ค่ะ
แค่เราเดินไปด้วยกัน กับ Nature Nova
โอ้โห นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พาไปเที่ยวกันมานะครับ ที่วัดไก่มีลิงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อกี้อันนี้แหละครับก็คือของรางวัลนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปพี่น้องฝากมาให้นะครับคุณผู้ชมในช่วงสุดท้าย 4 รางวัลด้วยกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปช้างนี่ออมสินนะครับ น่ารักมากๆ 4 รางวัลในช่วงท้ายแล้วกันนะครับ ก็จะได้กระปุกออมสินไป แล้วก็เป็นสมาชิกกับ Nature Nova แล้วก็ได้รับเสื้อโปโลไปด้วย 1 ตัวนะครับ วัดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอบางปะหันนะครับคุณผู้ชมบอกว่าน่าไปเที่ยวมากเดินทางไปยังไงทีมงานบอกว่านั่งรถไป <laughs> ขอบคุณมากๆ ได้รับความกระจ่าง ชอบรายการนี้จังนะครับ มีหลากหลายรูปแบบดีขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็หนุ่มขอนแก่นบอกว่าได้รับเสื้อแล้วแล้วก็ใส่แล้วมีสาวแอบปิ๊งด้วยนี่นะครับคุณผู้ชมที่อยากได้เสื้อแบบนี้สนใจโทรเข้ามาในช่วงท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับในช่วงของปั้นฝันเราจะพาไปชมนะครับกิจกรรมการออกบูธของ Nature Nova ไปที่ไหนนั้นต้องติดตามแล้วกันพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ มาแล้วนะครับผมช่วงที่2นะครับช่วงปั้นฝันช่วงนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นช่วงที่พิเศษมากๆแต่ว่าก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอย่าลืมส่ง SMS เข้ามาติชมแนะนำรายการนะครับที่ 4535885 นะครับมีส่งมาบอกว่าอยู่ใกล้ๆอยุธยาแต่ยังไม่เคยไปเลยต้องไปบ้างแล้วอันนี้ควรจะไปนะครับมีทั้งสวนพุทธมี12นักษัตริย์มีเยอะมากนะครับน่าสนใจที่วัดไก่มีลิงแต่ว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมที่ส่ง SMS เข้ามา5ผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มจับได้รับเป็นยาสีฟันโนวากาศ5รางวัลนะครับเมื่อกี้โชว์ดูแล้วนะครับก็ราคาสมาชิกนะครับ130 บาทเอาไปลองใช้กันแบบฟรีๆดูนะครับและจะรู้ว่าสินค้าในเครือ Nature Nova นั้นดีอย่างไรนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องพาไปเที่ยวอีกแล้วนะครับก็บอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้เจอพี่น้องตรงนี้แต่ได้เจอพี่น้อง2ช่วงหายคิดถึงแน่นอนครับไปที่งานธงฟ้านะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับก็มีการจัดกิจกรรมออกบูธนะครับซึ่งเป็นของบริษัท Nature Nova ครับพี่น้องพร้อมอยู่ที่โน่นแล้วตอนนี้ไปเที่ยวกันดีกว่าครับ
วันนี้ช่วงปั้นฝันนะคะน้องจะพามาเที่ยวที่ศูนย์ประชุมนะคะเนื่องจากว่ามีมหกรรมงานธงฟ้านะคะมีสินค้าให้เราจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าแบบประหยัด save กระเป๋า save เงินในกระเป๋าของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่าเขามีอะไรขายกันบ้างมีอะไรให้ซื้อกันบ้างอยู่ไปช้อปปิ้งด้วยกันเลยค่ะ
เพราะชีวิตคือการก้าวเดิน ขอจงลุกยืนฟันฝ่า ไปพร้อมกับพวกเราพอดาวดวงนั้นมาจงฝ่าต่อไป
ท่านผู้ชมคะตอนนี้น้องเข้ามาอยู่ในบรรยากาศในงานธงฟ้านะคะมีสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายเลยนะคะให้เราจับจ่ายนะคะเห็นบอกว่าราคาถูกมากๆเลยค่ะเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่ามีอะไรขายกันบ้างนะคะ
มุ่งไปสู่จุดหมายด้วยใจที่
เอ๊ะร้านนี้น่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Nature Nova นะคะเนี่ย
ไปให้สุดทางฝัน กอดคอกันไว้
หอม โอ้โหกล้วยเล็บมือนางนะคะ ถูกมากๆมะนาวก็มี
เติมชีวิตให้มีสุข
เอ๊ะบูนี้คุ้นๆจังเลยเซเรเน่คอฟฟี่สลิมอ้าวคุณก๊อฟสวัสดีค่ะ เอ๊ะวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาขายกาแฟดีครับ
มาขายกาแฟอย่างเดียวเหรอ
อย่าทิ้งจากหน้าจอมาอยู่ขายกาแฟที่บูธวันนี้
นั่นน่ะสิได้ยังไงแอบมาภารกิจ
ส่วนอันนี้เป็นภารกิจของบริษัทนะครับ
เอาดอ อ๋อภารกิจของบริษัท
ไม่ใช่ส่วนตัวใช่ครับ
ค่ะเห็นราคา199 บาทเหรอคะวันนี้
อันนี้เป็นราคาจัดเฉพาะในงานธงฟ้า
ยังไงคะ อ๋อช่อธงฟ้า
นะครับเพราะปกติถ้าไม่ใช่ราคาสมาชิกเนี่ยมัน 230
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยมาขายเป็นราคาพิเศษให้กับรายการธงฟ้า
ค่ะ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวแนะนำสินค้าด้วยใช่ไหมคะขายดีไหมคะ
ถูกต้องฮะ นะครับ โหสุดยอดวันนี้ออกไปแล้วประมาณ10 กว่าชุด
นอกจากเซเรเน่ก็ยังเห็นว่ามีสินค้าตัวอื่นๆใช่ไหมของบริษัท
ใช่ครับอันนี้ก็เป็น สินค้าของทางเครืออุยเฮง
อ๋อค่ะ
นะครับอุยเฮงคอน sumer ของเรานะครับก็จะมีพวกน้ำยาบ้วนปาก
ก็จะมีอ๋อมีหลายอย่างเลยน้ำยาบ้วนปาก
มียาสีฟัน
ค่ะ
นะครับแล้วมีลูกอมที่ระงับกลิ่นปากฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยถูกต้อง
ออร่ามินพลัสอ๋อมีสองรสชาตินะคะสองกลิ่นออร่าอ๋อนี่ไงยาสีฟันที่อยู่ในรายการ
ใช่ ถูกต้อง
ด้วยนะคะ
ตอนนี้กาแฟก็มีลูกค้าจากรายการทางสู่ฝันเข้ามาซื้อ
ค่ะ เห็นว่ามีตัวแทนของสมาชิกใช่ไหมคะจากรายการ
ใช่ครับ มาซื้อค่อนข้างเยอะเหมือนกันวันนี้เมื่อวานก็ออกไปประมาณกว่า20
เยี่ยมเลย ค่ะ
ชุด
โอ้ขายดีนะ
ดีมากครับ
อย่างนี้เรียกว่าเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านมาเป็นสมาชิก
ใช่
นิดนึงคุณก๊อฟพูดอะไรฝากไปนิดนึงสิคะไหนๆวันนี้มาเจอกันในราย